ประเด็นที่สองของผมนะครับ เป็นประเด็นต่อเนื่องจากที่ นายสุเทพเทือกสุบรรณได้ประกาศบนเวทีกปปส.ล่าสุดก็ประกาศเมื่อคืนครับว่า ขอให้มวลชนกปปส.ชุมนุมโดยสงบ ขอให้กปปส.นั้นชุมนุมโดยสงบ สันติไม่ปะทะ แล้วอย่าไปกระทำการใดๆที่เป็นการไปขัดขวาง คนที่จะไปเลือกตั้ง ในว่านายสุเทพอธิบายความว่า มวลชนและเครือข่ายและสาวกกปปส.คัดค้านได้ แต่อย่าไปขัดขวาง ชุมนุมได้แต่ก็ต้องโดยสงบอย่าไปปะทะ และความจริงนายสุเทพก็ มั่นใจเสียด้วยซ้ำนะครับว่าการเลือกตั้ง 2 กุมภาเนี่ยจะเป็นโมฆะ นายสุเทพก็แนะนำว่ามวลชนกปปส.นั้นไม่ต้องไปปะทะ ให้บาดเจ็บใดๆนะครับ ผมคิดว่าการประกาศแบบนี้เนี่ย เป็นการพิสูจน์ น้ำยาและก็น้ำมนต์ของนายสุเทพนะครับ ว่าสามารถห้ามปรามสาวกของตนเองได้หรือไม่ เพราะภาพการก่อจลาจลภาพการขัดขวางการเลือกตั้ง ครั้งสุดท้ายที่เห็นก็คือการเลือกตั้งล่วงหน้า เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา 26 มกราคม การขัดขวางการเลือกตั้งล่วงหน้าดังกล่าวนั้น ทำให้นายสุเทพและม็อบกปปส.เสียรังวัด และก็เสียราคาไปมาก แล้วก็ถูกกดดันอย่างหนัก ไม่ว่าจะเป็นจากท่าทีของนานาอารยประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากประเทศมหาอำนาจ เพราะฉะนั้น ผมขอตั้งคำถามไปยังเครือข่ายสาวกกปปส.ว่า ท่านยังสามารถเชื่อน้ำมนต์น้ำยานายสุเทพเทือกสุบรรณได้หรือไม่ เพราะถ้าท่านเคารพศรัทธานายสุเทพขนาดนั้นต้องปฏิบัติตามคำสั่งของนายสุเทพก็คือคัดค้านแต่อย่าไปขัดขวาง และสิ่งที่ผมอยากตั้งข้อคำถามถึงมวลชนและสาวกกปปส.ก็คือว่า วันพรุ่งนี้ที่ท่านขันอาสาจะรับงานใหญ่จะไปทำงานให้นายสุเทพเนี่ย ท่านต้องตอบคำถามตัวเองให้ได้นะครับว่าท่านได้อะไรนายสุเทพได้อะไร ความจริงที่ผ่านมาเนี่ยท่านก็นอนกลางดินกินกลางถนนครับแต่นายสุเทพ ในข่าวในภาพที่ปรากฏในโซเชียลเน็ตเวิร์กนั้น ก็พักโรงแรมหรู กินอาหารโรงแรมมาตรฐาน5ดาวกินดีอยู่ดี และที่สำคัญถ้าเกิดการวางแผนปั่นป่วนปล้นอำนาจรัฐสำเร็จ นายสุเทพจะได้รัฐาธิปัตย์ ได้อำนาจรัฐ แต่ท่านครับ ถ้าท่านไปขัดขวางการเลือกตั้ง ไปฉุดกระชากลากแขน ไปทำผิดกฎหมายเลือกตั้งเสียเอง ท่านต้องคิดนะครับ ว่าท่านพร้อมที่จะรับผิดชอบ โดยโทษนั้นมีตั้งแต่ระวางโทษจำคุกตั้งแต่1 ปีถึง5 ปี แล้วท่านพร้อมที่จะไปติดคุกติดตารางพร้อมจะเสียค่าปรับ เพื่อต่อสู้ให้นายสุเทพได้รัฐาธิปัตย์ ท่านคิดว่าเป็นการกระทำหรือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าและเหมาะสมกับท่านหรือไม่ ฉะนั้นครับ พรรคเพื่อไทยขอเรียนสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนเพื่อนร่วมชาติที่เป็นสาวกเป็นเครือข่ายกปปส.ครับ หนึ่งครับ ถ้าท่าน เคารพศรัทธาและเชื่อมั่นในน้ำยาน้ำมนต์คำประกาศของนายสุเทพท่านต้องคัดค้าน แต่ไม่ไปขัดขวางนะครับเพราะนายสุเทพเขาประกาศเช่นนั้น สองครับ ก่อนจะกระทำการขัดขวางใดๆหรือคัดค้านใดๆที่สุ่มเสี่ยงต่อเข้าข่ายต่อการผิดกฎหมายเลือกตั้ง ท่านพร้อมจะรับผิดชอบหรือไม่ เพราะสุเทพทำสำเร็จได้รัฐาธิปัตย์ แต่ถ้าท่านขัดขวางสำเร็จครับ พรุ่งนี้มีคนไปเลือกตั้งจำนวนมากพร้อมจะถ่ายคลิปท่าน พร้อมจะถ่ายภาพท่าน และพร้อมจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับท่าน ท่านพร้อมจะรับการถูกดำเนินคดีตามกฎหมายหรือไม่ ครับนี่ก็เป็นประเด็นที่ผมนำเรียนในวันเสาร์ที่1 กุมภาพันธ์นี้ครับ